วันนี้มา episode ใหม่ของช่องพี่คนนี้นะฮะ เป็น EP ที่ 25 นะฮะ ซึ่งก็เป็น EP ที่ดีมากเลยนะฮะ เป็น EP ที่ 25 เราไปเริ่มกันเลยฮะ เปิด EP มาแล้วก็จะเจอกับน้องคอปเตอร์ เป็นน้องนั่นแหละฮะ กำลัง ตอนนี้ฝ่ายเอเลี่ยนกำลังบินอยู่บนฟ้า แต่ก็มีกระสุนปริศนายิงมารัวๆ จัดการเครื่องบินของฝ่ายพันธมิตรไปเยอะแล้ว แล้วฝีมือก็เป็นของสกิบิดี้เป็นคนกับ แต่ว่า ผู้ที่ยิงมานะฮะ ก็จะมีสกิบิดี้ทอยเล็ตที่เป็นคนประมาณสองตัวถือไอ้ missile นะฮะมา แล้วก็จะมีสกิบิดี้ทอยเล็ตตัวหนึ่งนะฮะ ฉากต่อมานะฮะ พี่ใหญ่ไททันคาเมล่าแมนก็มาแล้วนะฮะ พี่แกได้ยกนิ้วโนโนนะฮะ จากนั้นก็ถูกกระสุนยิง แต่พี่แกก็ได้เรียกค้อนมาแล้วก็ฟาดเต็มๆนะฮะ และพวกนั้นก็ตายเบิดเลยนะฮะ จากนั้นเครื่องบินของฝ่ายเอเลี่ยนก็เจอลุงจีแมนนะฮะ ยิงเลเซอร์มาแล้วลุงแกก็เห็นอะไรบางอย่างก็เลยรีบวิ่งหนีบินหนีไป นั่นคือไททันสปีกเกอร์แมนนั่นเอง จากนั้นฝ่ายสกิบิดี้ก็มาต่อและยิง ครั้งนี้สกิบิดี้ขี่คอปเตอร์มาด้วยฮะ พี่ไททันสปีกเกอร์แมนจะยิงคืนบ้าง แล้วก็ยิงร่วงไปอีกนะฮะ และหลังจากนั้นนะฮะ เมื่อทุกอย่างเสร็จสิ้นนะฮะ เหล่าไททันก็ได้มากดไลค์ให้กันนะฮะ จากนั้นก็ได้ทำการกดไฮไฟกันนะฮะ แต่อยู่ดีๆก็มีสกิบิดี้ทอยเล็ตตัวหนึ่งยิงมานะฮะ แต่ด้วยความที่ว่าเหล่าไททันเก่งก็เลยเอาชนะได้แบบง่ายๆเลยนะฮะ งั้นเขาก็ได้กดไฮไฟกันนะฮะ จากนั้นก็มีคาเมล่าแมนได้เอาเวลามาให้ดูฮะ
งั้นก็เป็นอันจบ EP แค่นี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะฮะ ในวันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ บายฮะ